สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการ review หนังสือการ์ตูน ครับผม ก็ จะเป็นการ review หนังสือการ์ตูนโดราเอมอนเล่ม0ครับ เป็นรุ่นพิเศษ Limited Edition ฉลองครบรอบ 50 ปีโดราเอมอนนะครับ ก็ในคลิปนี้ เราจะมาดูกันครับว่า หนังสือเล่มนี้มันเป็นยังไงบ้าง ก็ หลายคนอาจจะ ตัดสินใจเลือกกันยากนิดนึง เพราะด้วยราคามันค่อนข้างจะสูง ก็ 155 บาทนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันนะครับ โดยหนังสือการ์ตูนเล่มนี้นะครับ จะออกวางขายครั้งแรกที่งานหนังสือที่เมืองทองนะครับ ก็งานหนังสือก็จะจัดช่วงวันที่ 30 กันยาถึง เท่าไหร่เอ่ย อีกแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ งานหนังสือก็จะช่วง งานหนังสือเดือนตุลาคมนี้นะครับ โดยเล่มนี้จะเป็นความพิเศษของเล่มนี้นะครับ ก็คือมันจะ ความพิเศษของเล่มนี้นะครับ ก็คือเขาจะวางจำหน่าย ขายจำกัด เขาจะวางจำหน่ายเป็นช่วงเวลาจำกัดครับ โดยจะขายตั้งแต่วันที่ 1 ตุลา 2020 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2022 เท่านั้นด้วย ก็คือหลังจากวันที่ 30 กันยายนแล้วเนี่ย จะไม่มีการพิมพ์ซ้ำหรือว่าวางขายอีก โดยเป็นเงื่อนไขที่ทางญี่ปุ่นได้กำหนดมานะครับ ก็สำหรับข้อมูลในเล่มนี้นะครับ ก็จะเป็น เล่ม0ที่รวมตอน เปิดตัวโดราเอมอนทั้ง 6 แบบจาก 6 นิตยสารการ์ตูนสำหรับเด็กในปีคศ 1970 นะครับ ก็จะมีตามนี้เลยครับ ตอนให้โดราเอมอน ตอนโดราเอมอนมาแล้ว โดราเอมอนปรากฏตัว โดราเอมอนจากโลกอนาคต โดราเอมอนที่โผล่ออกมาจากโต๊ะ และตอนผู้มาจากโลกอนาคต โลกแห่งอนาคต แล้วก็จะมีตอนพิเศษอีก 3 ตอนครับ เป็นตอน กำเนิดโดราเอมอนนี่ แล้วก็ตอนใจโกะภรรยาสุดที่รัก แล้วก็มีตอนเปิดตัวโดรามี่จัง ตอนออกไปเดินป่าปีนเขากันเถอะ แล้วก็ในเล่มนี้นะครับ ที่มันราคาแพงถึง 155 บาทเนี่ย ก็เพราะว่า มันมีหน้าสีอยู่ถึง 61 หน้าครับ 61 หน้าเลย แล้วก็จะมีข้อมูลพิเศษพวกเบื้องหลังกำเนิด เบื้องหลังการกำเนิดโดราเอมอน แล้วก็ข้อมูลส่วนตัว ต่างๆของผู้เขียนเนี่ยครับ พวกนี้ อธิบายความเป็นมาแต่ละตอน ลิสต์รายชื่อตอนอะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันว่ามันจะคุ้มราคาไหมนะครับ ขออนุญาตแกะสักครู่หนึ่งครับ เรามาแกะกันเลย แบบนึงนะฮะ แกะเรียบร้อยครับ นี่ เราก็จะมาดูส่วนประกอบข้างนอกกันก่อน นี่ครับปกก็จะเป็นโดราเอมอนนี่ คำว่าโดราเอมอนจะมีเคลือบแบบเป็นมันเงาด้วยนี่ครับ สีฟ้าร้อนแสงชุบปุ๊บนี่ ก็ปกก็เป็นกระดาษปกติธรรมดา ข้างหลังก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราจะมาดูปกในกัน ปกใน ปุ๊บ ถอดปกในครับ ปั๊บถอดปกในมาแล้วก็ปกนี้จะเป็นรูปโดราเอมอนครับ ก็เป็นน่าจะเป็นภาพรุ่นสมัยแรกๆข้างหลังก็ปกติไม่มีอะไรกระดาษ แล้วก็จะดูที่ตรงนี้ครับ อยู่ฝั่งนี้ก่อน นี่จะเป็น ฝั่งประวัติตัวของอาจารย์ผู้เขียนครับ อาจารย์ ฟูจิโกะ เอฟ ฟูจิโอ นี่เองก็จะเป็นส่วนที่อาจารย์ได้สัมภาษณ์ไว้ เป็นตัวปิดปก นี่นะครับ แล้วก็ บาบนี่จะเป็น รวมผลงานอมตะสุดฮิตคลาสสิกของอาจารย์ฟูจิโกะ เอฟ ฟูจิโอ นี่แล้วก็จะมีโดเรมอนแต่คลาสสิกเล่ม 1-45 เล่มพิเศษ 1-24 โดเรมอนบิ๊กบุ๊กเล่ม 1-18 แล้วก็นี่อันนี้เป็น The Movie สีสีตอน โนบิตะสำรวจดินแดนจันทราของพี่พิเนสเขาทำขายมานะครับ โอเคแล้วเราจะมาดูเป็นเล่มภายในกันบ้าง ในตัวเล่มนี้ นะครับ เราจะมาเปิดดู หน้าแรก ปั๊บไม่มีอะไรเป็นกระดาษใสอ๋อ นี่นะครับก็จะมีคำนำต่างๆ มีหน้าสี สวย กระดาษมันจะใช้กระดาษไม่แน่ใจเรียกว่าอะไร มันเหมือนเป็นกระดาษของนิยาย มันไม่ใช่กระดาษไอแคร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ครับหน้าปกสารบัญสีสีด้วย นี่ มีสี โอ้โห นี่สี ยอดเลย โอ้นี่ครับ ตอนแรกมีเป็นสี ตัวนี้เป็นสีสี แล้วก็ตัวนี้เป็นพวก 2-3 สี นี่ตอนทั่วไป โอ้สี แล้วก็เป็นขาวดำปกติ เนื้อหาการ์ตูนก็จะเป็นโดเรมอนในตอนต่างๆตอนแรกๆ ครับ ก็จะมีหลากหลาย ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นช่วงอธิบายประกาศเสียงซีรีส์ใหม่ในตำนาน นี่ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆครับที่เขาบอกไว้นี่ ย่อไปเลย ว่าอาจารย์แก ก็นี่ครับพิมพ์ครั้งที่1 1 ตุลา 2563 รายละเอียดต่างๆ อันนี้จะเป็นส่วนโอ้ ใช่มีอธิบายตอนแต่ละตอนของในเล่ม ฉบับ 45 เล่มด้วยนะครับอันนี้ข้อมูลสุดยอดเลย สวยงามพิมพ์สีสีด้วย ว่าโอเคอยู่เลย ถือว่าคุ้มค่านะครับกับ155 บาท แต่ถ้าซื้อในงานนี่ก็จะลดไปอีก 10% ครับเหลือ 140 ส่วนตัวผมคิดว่าคุ้มค่าอยู่พอตัวเลย โอเคครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบ การ review แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆครับผมผิดพลาดประการใดก็บอกได้เลยครับสวัสดีครับ